ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะ เราก็กำลังจะเดินทางไปฮ่องกงกัน ก็พี่ต่ายจะไม่อยู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้มาถึงสนามบินเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินกัน แลกเงินก็คือจะเป็นตัวดอลลาร์ฮ่องกงนะ แต่ไม่รู้จะแลกได้เท่าไหร่
รับคุณเข้าฟ้า ไปไปใช้ข้างในสวยกว่าแต่ว่าถ่ายให้
หืม สอออม ไหน ดูไง เราขึ้นมาไดนี่เลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แต่พูดถึงคนเยอะเถอะวะคาดว่าจะเป็นลำนี้นะที่เรานั่งไป ก็เป็นสายการบินไทยนะครับ ก็เขาจะมีชื่อทุกลำนะ ก็คันนี้ชื่อภูผาม่าน คันที่เคยนั่งการบินไทยสมัยเมื่อสักสิบปีที่แล้วก็จะเป็นไปสิงคโปร์ ชื่อลำไปมาศ อืม เครื่องเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่
โปรดทราบค่ะ ขณะนี้สายการบินไทยและสตาร์อัลไลแอนซ์ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็ก และผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือ
ห้าสิบแปด บี ครับห้าสิบแปด ห้าสิบแปด <laughs> มันทำอะไรได้วะ <laughs> มีรีโมทด้วยเว้ย
ท่านควรระมัดระวังเมื่อเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิง
มันจะเป็นยังไงวะ ชิมสิ ไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ อืม เป็นบรอกโคลีเฉยๆไม่น่าเลย
มันเห็นแขนเจ้าของมันอะมือด้วย
ได้ไหม มันไม่อร่อยหรอก แต่ว่าหิว ทำไมมันสั่นอย่างวะ เอ้ยมันมันสั่นมากกว่าที่เราเคยขึ้นอีกนะ ไว้อ้อมล่ะ
อยู่คนละแถว
ไป ห้องน้ำกันไป
ไปแล้วก็จะได้จำไปไทย
มา
ของเราละกระเป๋าสุด
ฝั่งนู้นเลยปะฝั่งนู้นเลย ติดประตูเลย ถึงไหมล่ะป้อม ไม่ถึงก็มาเกาะนี่ <laughs> ไม่ถึงก็เกาะเสานี่ เออ ตรงนี้ดีกว่าของเรา
มี มีมีหาร
อืม
หาคนไง เฮ้ยมันชวนเราไว้ว่ะไปบอกเรา
เออ ตรงนี้ดีกว่าปะ
ว่าก่อนนะเป็นน้ำหนัก
ได้ได้ได้
อืม
ไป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 
ได้ไอ้ว่าสไตล์มีอยู่นั่นน่ะ
อยู่ไหน
มีอยู่ฝั่งฝั่งนั่นน่ะมีเวียดนาม อะไรนะ
เนี่ย แล้วพอมาแม่งแล้วกูก็เป็นเศษเนี่ย เหี้ย
นี้เรายังไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองนะคะ เราอยู่ที่อีกเกาะหนึ่ง เขาเรียกว่าเกาะจิงอิง
เฮ้ยอีซูซุ
นะเพราะอะไรคะ ต่อให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดไหน ถ้าธุรกิจเราติดติดขัดๆโน้นน่ะบริเวณฝั่งโน้นเขาเรียกว่าฝั่งฮ่องกง นะคะ แต่ตึกสี่เหลี่ยมที่เห็นฝั่งนี้คือฝั่งเกาลูน จากฝั่งเกาลูนไปฝั่งฮ่องกง เราจะต้องข้ามทะเลอย่างเดียวค่ะ เราเข้ามาฝั่งเกาลูนแล้วนะคะ ย่านนี้แหละค่ะ ซ้ายมือย่านจอแดน ขวามือจิมซาจู นะคะ พื้นที่ฮ่องกงเนี่ยฝั่งเกาลูนมีแค่ สี่สิบเจ็ด ตารางเป็นถนนหลักเลย โรงแรมของเราจะอยู่สุดหัวมุมนาธาน นะคะ จากโรงแรมมิชลินเนี่ยเขาจะลงเป็นเซตให้ทุกท่าน ท่านละหนึ่งเซตหนึ่งเซต อันดับแรกจะเป็นออเดิร์ฟ นะคะ
โต๊ะ โต๊ะอาหารมิชลิน รอดูแต่อาหาร อันนี้ของเรานั่งห้าใช่ไหม นั่งห้าคน แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็จากที่อื่น แต่ถ้าไม่มีใครมานั่งก็นั่งแค่นี้ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารมิชลินนะ มิชลินสองดาว ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเมนูที่สองละ เมนูแรกเราลืมถ่าย หิว เมนูแรกเป็นอันนี้ เป็นอันนี้ เป็นหมูจิ้มไม้ไผ่ เป็นเมนูที่สามนะทุกคน เมนูที่สองยังกินไม่หมดเลย
ก็บ่รู้หรอกมันคืออะไร
น่าจะ น่าจะกระเพาะปลา ตอนแรกเราเข้าใจว่าหูฉลาม แต่มันคือน้ำซุป
ดีนะเอาน้ำโค้กมานั่นอืม
หืม
มันเหมือนมันเคี่ยวย่อยเยอะเลยนะ
มีแต่เบียร์นี่เลย
โอ้เบียร์แต่ละ เบียร์นั้นเคยกินตอนเย็น
อืม อร่อยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเมืองของเขา กินอาหารมิชลินสองดาวเสร็จละง่วง มีเซเว่นด้วยเว้ย เดี๋ยวรถบัสเราจะจอดอยู่ฝั่งนู้นนะ เราจะไปไหว้พระกันเขาจะพากลับโรงแรมเนี่ย สองทุ่ม เอ้ยตัวนู้น เอฟ อาร์ อาร์ ไหม เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบไหมคะนู้นอีสุเรานี่แหละ ของเราบัตรสอง
อันนี้บัสหนึ่งครับ
บัตรสองคันไหนครับ
บัสสองคันนี้ครับ
ครับผม บัตรสองคันนี้ ของเราบัตรสอง คันนี้บัตรสองครับ ครับ อืม เราขึ้นมาคนแรกเลยทุกคน เฮ้ยง่วง อืม ที่นั่งเดิมเรา อ้อมอันนี้ ไกด์บอกว่าวัดอะไรนะ
วัดต้าหนึ่งเฮ้ยถูกไหม
วัดตาเซียน
ต้าหนึ่ง
โอ้ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเรามีโพยเดี๋ยวเราจะผิด ฝั่งต้าเซียน เราคือภาษา เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวก็บอกว่าเออมาจริงเปล่า หรือว่าไปศาลเจ้าแถวปากช่อง
นี่ไงอีซูซุ
เจออีซูแล้วก็สิ ใครขายคันนี้ใครขายค่ะพี่ใครขาย
นี่ไอ้คิงยนต์ยังไงขายกันเนี้ยส่งมอบถึงบ้าน ลุงเอาสติกเกอร์คิงยนต์มาแปะดีกว่า
ไปข้างหน้าเดี๋ยวที่ถ่ายมองไม่เห็น
เออไกด์สวยดีใจ ไกด์สวยและสวยและรวยมากมาด้านนี้เลยค่ะ บัส บัสสองด้านนี้มือของเราผีเสื้อตัวเมียเหยียบลูกอยู่เวลาเข้าไปนะให้เข้าคิวนะครับลูบตรงเท้าแล้วใส่กระเป๋าตังค์ลูบตรงลูกใส่กระเป๋าตังค์โอเคไหมคะแค่นี้นะลูบตัวนี้ก่อนแล้วลูบตัวนี้ให้เข้าคิวทีละคนนะคะอ่ะเดิน
จับ จับ ฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตก่อนขออนุญาตก่อนได้ไหม
ตามพี่เชียวมาเลย มันไม่ได้ลูกออกมา
ไม่ทัน
ออกมาค่อยถ่ายไม่ทันพี่ไม่ทัน
เอาเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวทันเดี๋ยวใครมามาก็ได้
มาเวลาถ่ายเยอะพี่ มาค่ะ เนี่ยครับขายด้วย ขายขายตัวเนี่ย นะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาใส่กระเป๋าค่ะแล้วเปลี่ยนมาด้านนี้เลยค่ะลูกตัวเมียนะเข้าคิวเลยค่ะขออย่างไวนะขอไวเพราะว่าจะปิดแล้วค่ะศาลเจ้าแล้วมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ค่ะพี่มาด้านนี้เลยค่ะ รูปได้ไหม โอเครูปจากตูดลงมาที่ปากค่ะรูปจากตูดค่ะขึ้นมาที่ปากค่ะแล้วไปรอด้านบนได้เลยครับตามน้องน้องเข้าไปเลยครับ
รวยยังรวยแล้ว
เห็นไหม เสียดายเราไม่มีได้เห็น
อืม
เปลี่ยนเสื้อใหม่เลย <laughs> เหมือนเด็กนักเรียนมากเลย
ปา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 
เดี๋ยวตาทางไปว่าปังยอ
เรียนเชิญจ้า
เดี๋ยวชั้นใต้ดินรับพลังฮวงจุ้ยมันจะปิดเดี๋ยวเราขึ้นมาถ่ายรูปค่ะ อ้าวก้อยอ่าเชิญค่ะ
ขอบคุณครับผม
อ่าไปรับพลังฮวงจุ้ยชั้นใต้ดินก่อน ไปไหม้ราศีปีเกิดเราก่อนเชิญค่ะ
ตอนตอนตอนที่เขาพี่บอกก็เป็นฟังหมดตลอดเลย
ก็ทำตามเขาไปนั่นแหละ
รู้แต่ว่าปีชวดอะไรสักอย่าง แต่ของเรามันปีมะเส็งไง
โดยวัดนี้นะครับที่พี่ต่ายเข้ามาไหว้เนี่ยก็จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการขอการงานสุขภาพนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเกี่ยวกับเงินทองไหลมาเทมาวัดนี้ดังมากก็คือใครมาเนี่ยต้องมาต้องมาวัดนี้ แล้วก็พี่ต่ายไหว้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะกลับนะเพิ่งกินข้าวเที่ยงประมาณสักบ่ายสามฮะ เอาไหม อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว